เป็นเรื่องเกี่ยวกับในป่าช้าป่าช้าไทยเราเนี่ยแหละ เขาเรียกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแก๊งหมอผีหน้าใหม่ไฟแรงแก๊งหมอผีหน้าใหม่ไฟแรง
อืม
เรื่องเนี่ยเกิดขึ้นที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง แถวแถวภาคอีสาน อ่าแก๊งหมอผีแก๊งหมอผีกลุ่มเนี้ยคือเหมือนกับว่าเพิ่งเรียนวิชามามีหัวโจกชื่อหมอหนุ่ม หมอหนุ่มเนี่ยห้าวเลยอายุยังน้อย เรียนวิชาจาก อาจารย์มาก็อยากทำของทำอะไรเป็นเงี้ย
อ่า
ช่วงนั้นก็คือบ้ามากหมอหนุ่มบ้ามากทำนู่นทำนี่ทำของใส่คนนู้นคนนี้มีเศรษฐีมาจ้าง ให้ทำของใส่คนนั้นคนนี้แล้วก็ว่าไปหมอหนุ่มก็ หากินกับเส้นทางไสยเวททีนี้เนี่ยในหมู่บ้านอ่ะ
อ่า
มันมีข่าวมาว่ามี ผู้หญิงตายท้องกลม
อืม
หมอหนุ่มก็ได้ยินแล้ว เพื่อนๆมาแจ้งข่าวอ่าเสร็จแน่นอน แบบนี้ของดีแน่ๆประมาณสักสามวัน ศพของผู้หญิงคนนี้ก็เขาก็ไปฝังที่ป่าช้า
อืม
ฝังเหมือนรออะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ฝังไว้อ่าหลังจากนั้นประมาณอีกสองคืน
อืม
ไม่ดูฤกษ์ดูยามด้วยนะแบบคือถ้าเป็นหมอผีอ่ะเขาจะดูฤกษ์ดูยามว่าเอ้ยคืนนี้ไปได้ไหม คืนนี้ไปได้หรือเปล่า
อืม
อ่าจันทร์เต็มดวงจันทร์เสี้ยวอะไรเงี้ยคือเขาจะดูกันแต่หมอหนุ่มเนี่ยกับเพื่อนคือ พึกไม่สนใจรอจังหวะอย่างเดียวว่าเอ้ย พอชาวบ้านเขาไม่ได้อะไรมากก็ จะแอบเข้าไปที่ป่าช้าแล้วก็ไปทำพิธีเพื่อทำทำอะไรครับทำอะไรครับผี
เอาละปลุกเสก
ผีตายท้องกลมเขาจะเขาจะทำอะไร
กุมารนะ
ไอ้ตะวันพาย
ได้สองอย่างคือกุมารและน้ำมันพราย
อ่า
อืม ถึงเวลาก็หมอก็กับเพื่อนก็รวมตัวกันมีเอาของไปสายทรงสายสิญจน์เทียน พยงพยันมีดหมอครบบุกป่าช้าทีนี้ประมาณสักตีสาม ก็ไปขุด หลุมของ ผู้เสียชีวิตนะ
อ่า
ขุดมา แล้วก็เปิดโลงเป็นเอ่อลักษณะเป็น ร่างของผู้หญิง ผมยาวใส่ชุดเป็น คอกระเช้า สีชมพู
อ่า
แล้วก็เป็นเหมือนผ้าคลุมอยู่ข้างล่างเป็นกระโปรงหรือสักอย่างก็เริ่มทำพิธีกัน ตั้งเทียนทำจุดตรงจุดนี้ทีนี้จังหวะที่หมอหนุ่มแบบเข้าไปเช็คนะเช็คว่าเออตรงไหนดีจะลนเทียนอะไรยังไงอะไรเงี้ย <coughs> หมอหนุ่มก็เหมือนแบบเผลอหลุดปากพูดมาด้วยความคะนองแหมไม่น่าตายเลยยังสวยอยู่เลย
อ่า
ถ้าได้เป็นเมียเนี่ยเลี้ยงให้ดีเลย พูดกับศพ ทีนี้ก็ เตรียมเทียนแล้วก็คือวิธีการทำอ่ะ เขาจะ
เออ
ไม่ให้ศพนอนหงายเขาจะให้ศพนอนคว่ำ แล้วก็คางเกยอย่างนี้ แล้วก็เอาเทียนลนตรงนี้ นี่คือวิธีของเขานะ
อ่า
เขาก็ทำเสร็จปุ๊บ ตั้งเทียนก็บอกให้เพื่อนๆอ่ะ พลิกศพ วางท่าที่จะทำ ทีเนี้ยเทียนเขาจะเหมือนไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเขาลนไงแต่เขาจะมีลนข้างล่างกับลนข้างบนสองจุด เขาก็ตั้งเทียนข้างล่างไว้เว้ย ศพก็อยู่อย่างงี้ศพอยู่อย่างงี้เทียนก็ตั้งอยู่อย่างงี้
อ่า
จะจะจะกำลังจะเอาไฟจากเทียนอีกอันนึงอะ ลนไปที่เทียนที่ตั้งไว้ตรงใต้คางศพลนไปปุ๊บ
อืม
เทียน ติดขึ้นมาละสักพักเทียนดับปุ๊บ เอาละเหี้ยเทียนดับเฉยเลยก็เลยจุดใหม่จุดใหม่ปุ๊บ เทียนกลับมาเห็นว่าหน้าศพอะ ปกติ
อ่า
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็กำลังจะพนมมือทำพิธี ยังไม่ทันได้สวดอะไรเลย เทียนดับอีกปึ๊บ
อืม
เชี่ยศพหน้ามืดไปอีกแล้ว จุดใหม่ พอจุดใหม่ทีเนี้ย ปากศพอะตอนแรกที่ปิดอยู่ มันอ้ามา
อ่า
นิดนึง เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ก็แค่ปากศพขยับอะไรอย่างนี้ กำลังจะสวดอีก เทียนดับอีก เฮ้ยเกินไปละลมก็ไม่มี
อะไรแล้วครับ
เขาเลยคิดว่าโอเคคงเฮี้ยนแหละก็เลยเอาเทียนอะมาหนึ่งกำนะหนึ่งกำ
อ่า
มัดกับเชือก ปักลงไปข้างใต้เลยสว่างโล่งเลยทีนี้ เนี่ยไม่ดับแน่นอนก็ท่องคาถาเลยทีนี้ท่องไปท่องไปท่องไป ท่องไปสักพัก น้ำมันก็เริ่มออกมาแล้ว
อ่า
ก็ให้เพื่อนมันไปลอง น้ำมัน ได้มาประมาณสามหยดพอหยดที่สี่ปุ๊บเทียนดับอีกปึ๊บ
เชี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ละแบบนี้ ของแรงเกินไปแต่ไม่สนใจจุดใหม่เทียนเป็นกำเลยที่คาง
อ่า
จุดใหม่
ลนนะ
พอไฟเข้าไปที่ หน้าศพปุ๊บปุ๊บแม่งไม่ใช่หน้าผู้หญิงคนนั้นละ
อ้าว
แม่งเป็นกลายเป็นหน้าแบบผู้หญิงแก่ๆกลายเป็นหน้าผู้หญิงแก่แบบประมาณอายุ
เชี่ย
แปดสิบอะ
อ่า
แล้วแม่งตาแม่งมองมาที่หมอผีทีเนี้ยมันก็ค่อยอ้าปาก อ้า อ้า
สัตว์
อ้าอ้าอ้า อ้าปากออกมา แล้วก็มีน้ำมันเหมือนน้ำดำไหลมาจากปาก
อ่า
น้ำก็หยดลงไปที่เทียน เทียนมันก็ ดับ
อ่า
แม่งก็กระโจนไอ้พวกเพื่อนๆแม่งก็กระโจนเลย ตกใจกันไอ้หมอผีนี่แม่งสู้ไงผมไม่กลัวอะไรเงี้ย
อืม
แม่งก็เลยจุดเทียนอีกรอบหนึ่งเอาเทียนกำใหม่มาจุดใหม่
อ่า
ก็รอบนี้ก็เป็นหน้าผู้หญิงคนเดิมปกติอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งทำพิธีต่ออยู่ดีมันมีเสียงพูดออกมาจากศพ
เสือ
พูดประมาณว่าแบบมึงเข้ามามึงขอกูหรือยัง
เชี่ย
เป็นเสียงกระซิบมึงเข้ามาขอกูหรือยังพอจบเสียงพูดปุ๊บอะไฟจากเทียนอะมันก็ค่อยไหม้หน้าศพ ไหม้ ค่อยๆติดมาแล้วไหม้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 ขึ้นมา
เชี่ย
แล้วจากหน้าผู้หญิงคนนั้นแม่งก็กลายเป็นหน้านะ ผู้หญิงแก่ไม่อยู่กับที่กันแล้ววิ่งหมดเลย
อา ไอ้
ไอ้หมอผีเห็นเพื่อนวิ่งอ่ะไอ้เหี้ยกูไปด้วยก็ได้แล้วศพแม่งก็ค่อยยืนขึ้นด้วยนะ
เชี่ย
ยืนจากหลุมเลย มันก็วิ่งกันตะเลิดเลยหมอผีวิ่งไปหลบตรงต้นไม้ ชักมีดหมอมาเตรียมละเตรียมล่อละ จังหวะที่หลบอยู่ที่ต้นไม้มันหมอผีมันเห็นเหมือนแสงไฟ
อา
มันแสงไฟอยู่อยู่ไกลๆอ่ะลิบๆเลยเหมือนแสงเขาเรียกแสงตะเกียงอ่ะตะเกียงเจ้าพายุอ่ะอยู่ไกลๆในในป่าในหมอก ค่อยๆเดินเข้ามา เป็นคุณลุงคนหนึ่งแก่ๆประมาณแปดสิบนะเดินเข้ามาหาหมอผี
อา
เฮ้ยมึงเข้ามาทำไม ดึกดึกป่านนี้เข้ามาทำไม
อา
หมอผีอ่ะเฮ้ยลุงใครวะ กลับไปเลย ไม่เรื่องลุงไอ้ลุงแม่งก็ เฮ้ยหันมานี่ก่อนไอ้หมอผีอะด้วยความที่ว่าระแวงข้างหลังไงเพราะว่าหนีหนีศพมา
อาๆ ระแวงมา
แม่งก็แบบหันไประแวง ไอ้หนุ่มหันมานี่ก่อนไอ้หมอผีก็เฮ้ยลุง ไอ้หนุ่มหันมานี่ก่อน อะไรวะลุงแม่ง ชักมีดหมอจะกะจะแทงลุง
อืม
ไอ้สิ่งที่ลุงถืออยู่อะ ตอนแรกเป็นคบไฟอะเป็น
อา อา
ตะเกียงแม่งเป็นหัวคุณป้า หัวยายคนนั้นอะที่ไฟลุกเต็มหน้าเลย
เชี่ย ไอ้สัตว์
แล้วบอก ไอ้หนุ่มหันมาดูก่อนไอ้หนุ่มนี่อยู่นี่ไง ไอ้สัตว์วิ่งป่าราบ วิ่งป่าราบเลยทีนี้ไม่อยู่แล้ววิ่งหนีตะเลิดเปิดเปิง
เชี่ย
สุดท้าย ชาวบ้านก็มาเจอตอนเช้าเจอไอ้หมอหนุ่มเนี่ย
อา อา
นอนแบบเหมือนเป็นบ้าอยู่ตรงทางเข้าป่าช้า
ครับ
นอนเป็นบ้าเลยเพื่อนในหมอหนุ่มแม่งก็แบบ
อืม
แต่ละคนก็แบบ ตาลีตาเหลือก ไม่มีสติพอกัน พระก็มาดูพระก็คิดว่าโอเคพวกมันก็ได้รับ กรรมที่ควรได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ยุ่ง
อา
ก็ปล่อยไปทีเนี้ยญาติของ ผู้หญิงที่ตายอ่ะเขาก็ไปดูศพปรากฏว่าศพอยู่ใต้อยู่ในดินเหมือนเดิมไม่ได้มีรอยขุด
อา อ้าว
อืม ไม่มีรอยขุดไม่มีอะไรเลยทุกอย่างปกติกลบฝังไว้ปกติ
เชี่ย
อืมซึ่งไอสิ่งที่หมอหนุ่มมันเจอก็คือ เขาจะเรียกกันว่า ยายกะลากับตากะลี
อ่า
เคยได้ยินไหม
เคยได้ยิน
อ่ามีซีรีส์ด้วยแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวเท่าไหร่ซีรีส์คนไทยเคยสร้างแต่ว่าเป็นเป็นหนึ่งในผีที่ไม่ค่อยมีใครมาเล่าเท่าไหร่
อ่าอ่า เคยเคยได้ยิน
ยายกะลาตากะลีเขาจะเรียกว่าเป็นผู้คุ้มครองป่าช้า
อ๋อ
เป็นเหมือนเจ้าที่เจ้าทางในป่าช้าคอยปกป้องผืนแผ่นดินในป่าช้าไว้อะไรอย่างนี้ยายกะลาตากะลี
เออเคยเคยมีซีรีส์ใช่ไหม
ใช่เคยมีซีรีส์เคยมีซีรีส์ไงหลอนไหมเต้
เคย
<chuckles>
ชอบชอบตรงตรงที่มีมีอ่าน้ำสีดำอะออกจากปากอะชอบชอบตอนตอนที่ตอนที่บอกว่ามีมีน้ำอะไรสีดำออกจากปากศพอะ
อะไรนะ อ่าภาพ อืม
อ่า
อันนี้แบบ
อ่า
โอ้
ภาพมันโหดภาพมันโหด
โห
นี่แหละผีไทยเวลาหลอกมันจะหลอกงี้
มันมันมันนึกถึงเหมือน อืมมันมันมันอารมณ์มันเหมือนคนคนคนโดนของปะ
<chuckles> ไม่หรอกอันนี้คือมันเป็นแบบเขาเรียกไง
เออ
โดนของที่เวลาเขาจะอ้วกออกมาเป็นสีดำอะไรเงี้ย
ไม่แน่ใจมันคืออะไร อ่าประมาณอ่าคล้ายๆประมาณนั้นแต่อันนี้เหมือนทำให้ดูมากกว่าว่าให้มันให้หลอกทำมาเพื่อหลอกอะไร
เออแต่กูไม่ชอบช็อตที่
อืม
ตาถือหัวยายมาเลย
ตาถือหัวยาย
แล้วแม่งจี้อ่ะ
<chuckles>
ไอ้หนุ่มดูไอ้หนุ่มดูแบบไอ้เหี้ย
เออ ดูดิดูนี่นี่ <chuckles>
ดูหัวดิดูหัว
กูไม่ดูด้วยหรอกไอ้เหี้ยกูจะเก็บไว้ดูคนเดียวสิ
เออ เนี่ยบรรยากาศแบบภาพแม่งแบบน่าทำหนังมากเรื่องเนี้ยตอน
เออ
ได้มาไอ้เหี้ยภาพแบบสุดยอด
สดทุกคืนพฤหัสสามทุ่มครึ่งที่ YouTube วงเล่า by Play Stayhome กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเราจะมอบความหลอนให้คุณถึงที่นอน